แหลงไรเตือนลาพี่น้องครับ เพื่อนผมครับ มันเป็นคนที่ว่าใจบุญสุนทานครับ เห็นคนแก่ๆ นี่มันไม่ได้ มันจะช่วยเหลือทุกทีครับ คือว่าคนที่ว่านิสัยดีสำหรับเพื่อนผมนะครับ กาวันนั้นมันเดินไปถึงปุ๊บ เดินไปตายายคนหนึ่งครับ ยืนอยู่ข้างเดินครับ เดินงึกๆ งักๆ ครับ ทีนี้กาสงสัยว่ายายข้ามเดินครับ มันก็เลยไปจูงมือยายครับ ข้ามเดินไปอีกฝั่งหนึ่งครับ พอจูงยายเดินข้ามเดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ พอไปถึงฝั่งนู้นครับ ยายร่ำครับ ร้องไห้ครับ ร่ำเลย ถึงกาเพื่อนผมมันถามมาเนี่ย เป็นไรครับคุณยาย ซึ้งใจที่ผมมาช่วยหรือครับ ยายก็บอกเนี่ย ไอ้หนู เอ็งจูงยายกลับมาที่เดิมทำไม แหลงไรเตือนลาพี่น้องครับ เพื่อนผมมันมีประสบการณ์ครับ มันเล่าให้ฟังครับ แล้วมาเล่าให้ฟังแล้วกวนสุดๆ ครับ กวนส้นมากๆ เลยครับ <laughs> มันบอกว่ามันขี่รถไปเที่ยวในป่าครับ ไอ้โบโควิดโบเนี้ยครับ ไปกันเลยนะครับ แล้วที่บังเอิญครับ มันว่ามันหลงครับ มันกลับไม่ถูกนะครับ แล้วผมถามว่าเนี่ย แล้วยังไงถึงจะกลับมาได้ ใช้ GPS เหรอ มันว่าเนี่ย ไม่ได้ใช้ GPS หรอก เพราะในป่ามันมีสัญญาณ จำสุภาษิตคำกลอนของท่านสุนทรภู่ได้ว่ายังไง คือถ้าเห็นเถาวัลย์พันเกี่ยวแล้วให้เลี้ยวรถ ก็เลยรอดไง <laughs> แหลงไรเตือนพี่น้องครับ เรื่องนี้เกิดที่คลินิกแห่งหนึ่งครับ ครับ พอดีสาวไปหาหมอครับ ไปถึงก็ สวัสดีครับคุณหมอ สวัสดีครับ ไม่ทราบคนไข้เป็นอะไรมาครับ ฝ่ายผู้หญิงก็บอกเนี่ย พอดีน้องสาวเป็นแผลค่ะ ถึงกับหมอเนี่ย เอ้า ไหนน้องสาวเป็นแผลแล้วทำไมไม่เห็นพาน้องสาวมาเลย ถึงฝ่ายหญิงอ่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่น้องสาว คือหมีค่ะ หมีเป็นแผล หมอเนี่ย เอ้า ถ้าหมีคุณเป็นแผล คุณก็ไปหาสัตวแพทย์สิครับ ฝ่ายหญิงบอก ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คุณหมอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือช่วงล่างค่ะ ช่วงล่าง หมอเนี่ย บ้าหรือเปล่าคุณ ช่วงล่างก็ไปเข้าอู่สิครับ แหลงไรเตือนพี่น้องครับ แม่ค้านะครับ แม่ค้าปากตลาดนะครับ พี่น้องครับ มันก็คู่กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่ก็เหมือนกันครับ วิธีแก้เผ็ดแม่ค้านะครับ นี่เหมือนกับลูกค้าคนนี้ครับ เหมือนกันครับ ไปถามแม่ค้าขายส้มครับ แม่ค้าครับ ส้มขายยังไงครับ แม่ค้าเนี่ย ก็เอาเงินมาแล้วเอาส้มไปไง แล้วแต่ตอบนะครับ คือไม่ง้อลูกค้าเลย คนที่ว่าแม่ค้าพันนี้ครับ ไม่สมควรจะอุดหนุนนะครับ <laughs> ลูกค้ากันเนี่ย ก็นั้นก็ส้มเนี่ยขายถุงเท่าไหร่ครับ แม่ค้าเนี่ยก็ถุงนะฟรี แต่ส้มมา 30 บาท ค่ะ เข้าทางลูกค้านะครับ เอาคืน ถ้าถุงฟรีนั้นก็ผมก็เอาถุงหนึ่งถุงแล้วกันนะครับ ส้มไม่เอา จะเอาถุงไปใส่กับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียน <laughs> แจ็บ แหลงไรเตือนพี่น้องครับ เรื่องเช้าบ้านคืองานของเราครับ <laughs> เราไม่รอดปวดหัวพี่น้องเออ ที่คลินิกครับ คลินิกแห่งหนึ่ง ไอ้หนุ่มก็วัยก็ประมาณสักกลางๆ คนเลยแหละครับ ไปหาหมอครับ ทีนี้ก็หมอตรวจได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ถามหมอว่า คุณหมอครับ ผมเป็นอะไรครับ คุณหมอเนี่ยก็คือขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมจะบอกตรงๆ คือว่าคุณอยู่ได้ไม่นานแล้วครับ เพราะว่าคุณเป็นโรคมะเร็งครับ ไข่คนป่วยก็ตกใจครับ ทีนี้ว่านะ ฮะ คุณหมอ ผมเป็นมะเร็ง ผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนครับเนี่ย ก็หมอว่าเนี่ยก็อยู่ได้ก็ไม่เกิน 4 ทุ่มอะครับ คนไข้ว่าเนี่ย ฮะ มันเร็วขนาดนั้นเลยครับ ใช่ เพราะว่าผมจะปิด 4 ทุ่มแล้ว คลินิก